Hello everyone, it's me ครูหญิง สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้เรากลับมาเจอกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่ๆ โอเค วันนี้ครูจะมีเทคนิคมาแนะนำนะคะ วันนี้คือคือมันมาจากการที่สะสมประสบการณ์แล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เรายังไม่เคยแชร์ อาจจะเคยแชร์ไปบ้างที่มันคล้ายๆกันนะคะ แต่วันนี้เรื่องที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือการฝึกคิดคำเป็นคำถามอะมันเป็นแบบอ่ะเดี๋ยวจะบอกกันว่าคืออะไร ฝึกคิดฝึกพูดเป็นภาษาอังกฤษจากสิ่งรอบตัวนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยดูวิดีโอของครูเนี่ย ครูจะบอกว่า การที่เราฝึกเขาเรียกว่า self talk เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆส่วนหนึ่งนะคะ self talk คืออะไร self talk คือการที่เราเห็นอะไรแล้วก็พูดออกมาคิดออกมาเป็นภาษาอังกฤษเลย อันนี้ทำได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ปัญหาที่หลายๆคนเจอก็คือสมมุติว่าหยิบของมาชิ้นหนึ่งหรือที่ครูเคยทำเนี่ยเป็น grocery shopping ใช่ไหมแล้วก็แบบอธิบายว่าไปซื้ออะไรมาบ้างใช่ไหมคะ แต่แบบเวลาพูดไปสักพักแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยค้าง เฮ้ยไม่รู้จะไปต่อยังไงดี เฮ้ยรู้สึกว่าอธิบายแล้วยังไง วันนี้ก็คือจะมาให้คำถามไกด์เพิ่ม เพื่อที่จะกระจายความคิดและไอเดีย เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่เราพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยมันกระจายได้มากขึ้น หรือพูดได้ยาวขึ้น กระตุ้นความคิดแล้วก็การพูดให้มากขึ้นนะคะ สวัสดีหลายๆคนนะคะที่เข้ากันมาดูแล้วน่าโอเค คราวนี้เนี่ยครูจะทำยังไง เมื่อเช้าก็คิดอยู่ตอนที่ออกไปยืนรอรถเมล์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆสิ่งแบบนี้เราก็ทำอยู่ตลอดเวลา แล้วทำไมเราไม่ลองมาคิดไม่ลองมาพูดให้ฟังกัน ก็คืออันนี้เดี๋ยวบอกก่อน ใช้ได้ทั้งเวลาที่ฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษ และเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังคิดจะไปเตรียมสอบด้วยซ้ำไม่ว่าจะสอบพูดอะไรนะคะ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราควรจะคิดไว้ และเป็นการเทรนความคิดเราให้เป็นภาษาอังกฤษเลย ไม่ว่าจะเห็นอะไรยังไงก็ตามอยู่รอบตัวเราอ่าสวัสดีน้องน้ำหวาน สวัสดีคุณจิมค่ะ เราควรจะคิดว่ามันมีคำถามแบบนี้ค่ะ ที่เป็นคำถามปลายเปิด มันกระตุ้นความคิดของเราในภาษาอังกฤษด้วย สมมติอ่ะสมมตินะ สมมติว่า สมมุติว่าใช้วิธีการ self talk คือที่หญิงเคยบอกไปอ่ะ มันก็อาจจะได้แค่ oh this is a book it is it is a leather book แล้วก็ได้สองคำเนาะ a book กับ leather book แล้วยังไงไปไหนต่อไม่ถูก แต่ถ้าสมมุติเราใช้คำถามไกด์พวกนี้มาด้วยอ่าคำถามที่เรารู้จักกันดีมาก่อนเลยค่ะ who ใคร what อะไร where ที่ไหน when why how เมื่อไหร่ทำไม แล้วก็อย่างไร จากสิ่งที่เราเคยพูดแค่ว่าอันนี้เป็น leather book เราลองใช้คำถามนี้ไกด์ดู อ่ะไกด์ยังไง ลองดูนะคะ ลองดูนะคะ This is a letter book. Who? ใครให้มานะ Oh, I bought it myself. For what? นะคะ What uh, what is inside? คำว่า what นี่นะคะ เราตีความได้เยอะเลย เราอาจจะแบบความในกรณีนี้หญิงตีความว่ามันใช้เพื่อทำอะไร What exactly is that? Oh, I have my calendar inside and I have notes inside. I have so many things inside. Okay, what else? No, where? Where? อืม Where อาจริงอาจจะตีความว่าหญิงไปซื้อมาจากที่ไหน Where? Oh, I got it from the internet on a website and it's called Etsy, which has a lot of very good, well-crafted, you know, goose like this. And I bought it. I'm not sure how much was it, but it's been with me for quite a while. เห็นไหมคะ จากแค่หนังสือเล่มเดียวนี่หญิงกระจายไปได้สามหัวข้อแล้วนะ อ่า แล้วมี when when oh I got I thought it I got it over a year ago เห็นไหมคะ แล้วก็คิดได้ว่า อ๋อ ปีนึงมาแล้วนะ Why คิดต่ออีก ทำไมต้องซื้อหนังสือเล่มนี้ ซึ่งต้องซื้อสมุดเล่มนี้ Oh, because I think I needed a notebook and this is a very sturdy, so it's very handy as well, so I can take it everywhere with me. เห็นไหมคะ นี่เรากำลังฝึกพูดจากสิ่งง่ายๆ สิ่งเดียวที่เราอยู่ข้างๆรอบๆตัวแล้วเนี่ยนะ และคำถามอีกคำคำถามหนึ่งค่ะ How เราอาจจะตีความเป็นว่า how much, how many I have อะไรเงี้ย how many, how much is it, how much was it, how many do I have อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อ่ะ ก็คือจากหนังสือเล่มเดียวจากสิ่งเล่มเดียวเนี่ย เราก็สามารถกระจายไปได้อีกเยอะเลย เมื่อกี้หญิง โชว์ไปเนี่ยงงไหม <laughs> พยายามจะนำเสนอให้สั้นที่สุด จากหนังสือเล่มนี้จากสมุดเล่มนี้นะคะ หญิงใช้คำถามไกด์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคำถามทำให้พูดได้เยอะขึ้นทำให้พูดได้มากขึ้นทำให้แบบคิดได้เยอะขึ้นในภาษาอังกฤษนะคะ เอาจากสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว ซึ่งพวกนี้เนี่ยค่ะ ซึ่งคำถามพวกนี้เนี่ยเป็นคำถามที่เราเจอและรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เอาอีกสักอย่างรอบตัวเอาอะไรดี เดี๋ยวหยิบอะไรดี หยิบอะไรดี <laughs> เอาอะไรดี อ่า นี่แล้วกัน อันนี้คือแบบว่า คือนี่พูดตรงๆเลยนะ นี่คือหยิบแบบไม่มีการเตรียมมาก่อน สิ่งที่เตรียมมานี่คือสมุดอันนี้จริงๆนะ อ่า โอเค คราวนี้เราจะมาลองใช้คำถามเหล่านี้นะคะ ในการไกด์เพื่อจะพูดสิ่งสิ่งนี้ ซึ่งเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นอยู่นะว่าครูหยิบมา มาจากสิ่งรอบตัวเลยจริงๆ โอเค มาแล้วนะคะ ครูอาจจะเริ่มว่า Oh, this is a handmade This is a this is a handmade bear. Okay, this is a handmade bear. It's not very tight. It's not very tight and it's not in a very good shape. Okay, but my friend who my friend whose name is Bla, a very friend of mine, got it for me and she actually made it herself. เราได้ who แล้วนะ เราได้ what แล้วนะ And she gave it to me when I was about to leave for the U S, to study in the U S in Surat Thani. And it was about three years ago. เห็นไหมคะ เราได้คำว่า when แล้วนะ อ่า ได้คำว่า when แล้วนะ ทั้งหมดได้หมดทุกข้อแล้วนะ And I got about three years ago before I moved to New York. And because she wanted me to remember her, and this is a gift from her, so I can, every single time I look at her, I can think of my friend Bla. And how? Now, it's it's been with me for three years, and I will always keep it here, right next to my bookshelf, for when I really feel bad or low, I can look at that. I know that I have a friend who always be there for me. เห็นนะคะ คือหญิงก็พยายามจะบอกว่ามันต้องใช้คำถามนี่แหละเป็นคำถามที่ไกด์นะคะ ในการที่เราจะพูดถึงสิ่งอะไรก็ได้ แล้วเมื่อกี้เนี่ยหญิงจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะว่าเวลาที่หญิงพูดเป็นประโยคหลายๆประโยคเมื่อกี้เนี่ยอาจจะทำให้ลูกหลายๆคนรู้สึกว่าครูคะหนูอาจจะทำไม่ได้แบบครูประโยคหนูอาจจะยังไม่ยาวแบบครูไม่เป็นไร แต่นึกถึงสิ่งอะไรก็ได้รอบตัวนะคะ แล้วพยายามจะตอบคำถาม มันคืออะไร แล้วก็ who what where when why how มันจะทำให้เราคิดได้มากขึ้น พูดได้มากขึ้น แทนที่จะพูดถึงแค่แบบว่ามันคืออะไร อ่า มีคำถามอีกเยอะเลย เอาอีกสักอันหนึ่งไหม สนุกไหม ครูก็เริ่มสนุกแล้วนะ เอาอีกอันหนึ่งไหม อันนี้คือสิ่งที่มีอยู่โต๊ะครูตลอดเวลานะคะ ครูก็ไม่เคยจะหยิบใช้เลย ถ้าสมมุติเราแบบเห็นแล้วปุ๊บเราแค่อาจจะนึกขึ้นได้ว่า อ๋อ มันก็คือยาดมอ่ะ แล้วมันคือยาดมแล้วมันคือยังไง แล้วมันไม่ได้ประเทืองปัญญาเราเท่าไหร่ ใช่ไหม แล้วก็พยายามจะนึกว่าเราจะพูดอะไรกับมันได้บ้าง ครูก่อนหน้าที่ครูจะพูดครูก็หาเลยค่ะว่า มันเรียกว่าอะไร อะไรคือยาดม ถ้าครูจำไม่ผิดนะ นี่ไงภาษาอังกฤษมีด้วย โห คำชื่อมันยากมากเลยอ่ะ inhale and โอ้โห คราวนี้เขาบอกว่าใช้ยังไงเป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าครูจำไม่ผิด อ่า นี่นะคะ อันนี้แบบปราบเซียนมาก เขาเรียกว่า inhaler ค่ะ อันนี้เป็นถ้าใครยังไม่รู้นะคะ สอนคำศัพท์ไปด้วยในตัว อันนี้ inhaler นะคะ in an inhaler เพราะว่าเป็นนะยาพิมเสนน้ำใช่ไหม หรือถ้าเราไม่รู้อ่ะสมมติว่าเราหยิบอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วอยากฝึกพูดภาษาอังกฤษ แล้วเราไม่รู้ว่าคำศัพท์นี้ในภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไร ทับศัพท์ไปเลย พิมเสนน้ำอ้าว อย่างน้อยที่สุดไอ้นี่ไม่รู้ว่าอะไร แต่เราน่าจะใช้คำถามพวกนี้พูดถึงสิ่งนี้ได้ถูกไหม เพราะว่าประเด็นของการฝึกก็คืออะไร ฝึกคิดและฝึกพูดเป็นภาษาอังกฤษนะ โอเค เรามาลองดูกัน หยิบขึ้นมาจากเมื่อกี้ อันนี้นะ โอเค um, the first thing first, what? This is พิมเสนน้ำ or in an inhaler in English. Uh, I bought it myself, of course. I bought it myself because I wanted um, something to to refreshes to refresh me. You know, once I smell it, inhale it, it feels good. And the next one, where? I got this, of course, from Thailand. I think it was the first, it was the last time when I was back home in Thailand this year. And when? Three months ago, four months ago. Why? Because I didn't feel good that day. I didn't feel good that day. And I think like, oh, I wanted something to bring me up, to make me feel better. And how? I think I bought it myself from seven eleven right next to my house. Okay? ได้หมดแล้วนะคะ Who, what, where, when, why, how ฟึบ แล้วเมื่อกี้นี่ถ้าสมมุติหลายๆคนสังเกตดีๆเนี่ย ครูพูดอาจจะรู้สึกมันไม่ได้เป็นสาระเป็นอะไร ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราสังเกตนะ เราจะรู้เลยว่าครูพูดทั้ง tense past simple tense พูดถึง uh, present simple tense อยู่รวมกันเมื่อกี้ที่เราพูดกันอยู่เนี่ย เออ มันก็คือฝึกให้เราคิด แล้วก็ถ้าใครอยากจะพูดออกมา ก็พูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ สิ่งนี้ที่ครูบอกเนี่ย มันสามารถจะทำได้จริงๆ จะหยิบอะไรก็ได้ ปากกาแท่งหนึ่งก็ได้ ดินสอหรืออะไรก็ได้รอบตัวนะคะ ทำให้มันเป็นหัวข้อของเราในการที่จะฝึกพูด ใช้คำถามไกด์นะคะ แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมว่าประเด็นสำคัญมันอยู่แค่ให้เราได้ฝึกพูดและฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเอง ไม่ต้องกลัวถูกผิด ถ้าใครอยากจะทำขั้นไฮโซกว่านั้น อัดเสียงตัวเองไว้ อัดวิดีโอตัวเองไว้ แล้วก็มาฟังดูค่ะ ว่าเราพูดผิดตรงไหนผิดอะไรยังไง นะ มันช่วยได้จริงๆนะ เพราะอย่างน้อยที่สุดมันทำให้เราแบบคิดเป็นประโยคภาษาอังกฤษตลอดเวลา นี่คือครูก็ลืมไปว่านี่คือสิ่งที่พยายามที่ครูเองเนี่ยทำมาตลอดเวลาหลายๆ เป็นสิบปีที่ผ่านมาเหมือนกันนะ เวลาเห็นอะไรแล้วก็แบบพยายามจะนึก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 นะคะ เออ ลองไปฝึกพูดดู ลองฝึกใช้วิธีการนี้ดูแล้วแบบมีคอมเมนต์อะไรก็ส่งกันมาได้นะคะ อ่าโอเค น้ำหวานบอกสวัสดีค่ะ คุณแมวเยาวรัตน์เหรอคะ Good morning สวัสดีค่ะ สนุกจัง ใช่ สนุกค่ะ วิธีการแบบนี้สนุกมากอะอะไรก็ได้ อะไรก็ได้จริงๆ ถ้าแบบอ่าไหนลอง ลองไหม ลองหยิบอะไรก็ได้จากข้างๆตัวมา ข้างๆตัวมา แล้วอันนี้ครูเพร์ลหยิบไม้บรรทัดได้มา เออ อันนี้ก็พูดได้หลายอย่างเลยนะ อืม ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงก็อยู่ในคำถามว่า how much อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ หยิบอะไรก็ได้ ครูขอนำเสนอเลยนะคะ ว่าวันนี้หลังจากดูวิดีโอตัวนี้จบไป ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องรอนานเลยนะ เห็นสิ่งแรกที่วางอยู่ข้างๆตัวเรา ข้างขวาก็ได้ ข้างซ้ายก็ได้ หยิบมา ที่สำคัญจดไปเลยคำถามเหล่านี้คือคำถามที่เราจะต้องพูดค่ะ อ่า อันนี้ไม่ใช่ who what where when why how เอาไปฝึกกัน เอาไปฝึกกันรับรองว่าได้ประโยชน์แน่นอน ฟันธง <laughs> ใครมีคำถามอะไรส่งกันมาได้ค่ะ ใครมีคำถามอะไรส่งกันมาได้เลยขอแอบกินน้ำหน่อยได้ไหม อืม มีไหม ถ้าไม่มีไปแล้วนะ <laughs> มาไวเคลมไว บอกแล้ว อ่าเอ่อหรือถ้าใครไปไปฝึกแล้วนะคะ ลองมาส่งคอมเมนต์กันดูก็ได้ว่าได้ผลเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ ครูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ยัง ไม่ใช่สิ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคนที่ยังดูถึงตอนนี้นะคะ จะบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นประโยคสวยงาม เป็นคำก่อนก็ได้ แล้วค่อยขยายขยายขยายไปเรื่อยๆ แค่นั้นได้ฝึกพูดฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษแล้ว หรือแม้กระทั่งจะแปลจากไทยเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ประโยชน์แล้วค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้มาสั้นๆ แป๊บหนึ่งนะ ดูว่ากี่นาทีแล้ว อู้ไม่สั้นแล้วแหละ <laughs> โอเค คิดถึงค่ะได้อีก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก พรุ่งนี้มามีกิจกรรมให้แล้วบอกว่าต้องทำอะไรยังไงนะคะอ่าพรุ่งนี้มาแน่นอนตอนเก้าโมงเช้าเมืองไทยสำหรับวันนี้ครูไปแล้วนะคะ คิดถึงทุกๆคนมากเหมือนกัน Thank you so much for watching and I'll see you guys more often from now on. Alrighty, bye bye ละค่ะ